ยินดีต้อนรับสู่การแข่งขันขอนแก่นมาราธอนนานาชาติ 2026 สนามวิ่งระดับโลกที่ได้รับการรับรองเส้นทางจาก AIMS องค์กรสากลที่รับรองรายการมาราธอนชั้นนำทั่วโลก เช่น บอสตัน ลอนดอน เบอร์ลิน และอีกมากมาย สถิติที่คุณสร้างที่นี่ พร้อมเปิดประตูสู่สนามระดับโลก ผู้เข้าแข่งขันสามารถใช้สมัครเข้าร่วมรายการระดับโลกได้อย่างเป็นทางการ และนี่คืออีกหนึ่งก้าวสำคัญของนักวิ่งไทยและนานาชาติ สู่เวทีระดับโลกอย่างแท้จริง เลือกเส้นทางที่ใช่สำหรับหัวใจนักสู้ของคุณ มาราธอน 42.195 กิโลเมตร ฮาล์ฟมาราธอน 21.10 กิโลเมตร มินิมาราธอน 11.55 กิโลเมตร เดินวิ่งเพื่อสุขภาพ 5.4 กิโลเมตร และ Kids Run ระยะทาง 2.8 กิโลเมตร จุดเริ่มต้นของสุขภาพดี และแรงบันดาลใจสำหรับนักวิ่งตัวน้อย พร้อมรางวัลเกียรติยศ ถ้วยรางวัลพระราชทานอันทรงเกียรติ จากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมเงินรางวัลรวมกว่า 1 ล้านบาท
เตรียมพร้อมรับประสบการณ์ที่เหนือความคาดหมาย
ห้องพักมากกว่า 5,000 ห้อง จุดเชียร์สุดมันจากชุมชนตลอดเส้นทาง บริการรถไฟฟ้ารับส่งนักวิ่ง สภาพอากาศเย็นสบาย เส้นทางที่ทำให้หลายคนสร้าง New PB เทศกาลอาหารท้องถิ่นหลากหลาย บริการแพทย์ระดับมาตรฐานสากล ไม่ว่าคุณจะวิ่งเพื่อทำเวลา วิ่งเพื่อสุขภาพ หรือวิ่งเพื่อความฝัน
แล้วพบกันวันที่ 10-11 มกราคม 2569
ขอนแก่น International Marathon 2026 กำลังรอคุณอยู่ รวมพลังนักวิ่งจากทั่วโลก มาสัมผัสพลังแห่งเส้นชัย สร้างประสบการณ์ที่คุณจะไม่มีวันลืม
ขอนแก่น International Marathon 2026 หนึ่งสนามวิ่งที่เชื่อมคุณกับทั้งโลก